สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ หลังจากขึ้นรถผ่านด่านไทยมาแล้วนะครับ ก็ขึ้นรถประจำทางต่อ เป็นรถประจำทางระหว่างประเทศนะครับ ต้นทางอยู่ที่สถานีขนส่งมุกดาหารนะครับ หรือบขส.มุกดาหาร แล้วจะไปปลายทางอยู่ที่สถานีขนส่งจังสวรรณเขตนะครับ แขวงสวรรณเขตนะครับ ตรงนี้ก็ก่อนข้ามสะพานก็มีเก็บค่าธรรมเนียมรถนะครับ ถ้าใครเอารถข้ามไปก็ต้องมีค่าธรรมเนียม แต่ผม ไม่แนะนำให้เอารถข้ามไปนะครับ เพราะว่าไปแล้วคือถ้าไปแล้วมันโอเคไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็ไม่มี ก็โชคดีไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปแล้วมีปัญหาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไปชนคนหรือว่ารถเสียกลางทางเนี่ยทุกอย่างจะยุ่งยากมากนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการลากรถกลับมาไทยเนี่ยค่อนข้างจะแพงมากงั้นเนี่ยผมคิดว่าเวลาไปเที่ยวลาวหรือไปเที่ยวเวียดนามเนี่ย เราแทนที่เราจะขับรถข้ามไปเนี่ยเรา ไปด้วยรถประจำทางเนี่ยจะดีกว่าครับ ถนนหนทางเขาก็ไม่สะดวกเหมือนบ้านเรานะครับ ปั๊มอะไรเงี้ยจุดแวะต่างๆเนี่ยก็ ไม่ได้มีเยอะเหมือนบ้านเรา ตอนนี้รถเปลี่ยนเลนนะครับ ตรงเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนเลนเมื่อกี้สังเกตเห็นไหมครับ มันจะเป็นจุดไขว้อยู่ก็คือจะมีจุดอย่างเงี้ยทั้งสองฝั่ง พอเปลี่ยนเลนมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาวิ่งอยู่เลนขวาแล้วตอนนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยก็กำลังจะข้ามไปนะครับเนี่ยครับ แนวสะพานจะผ่านตรงนี้ตรงด้านล่างใต้สะพานก็จะมีทางลอดนะครับ มีทางขนานทางลอดนะครับ แต่ว่าเราก็จะข้ามไปตรงนี้เริ่มเห็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นถนนเลียบน้ำไปจนถึงตัวเมืองมุกดาหารนะครับ นี่ครับ ตรงบริเวณนี้นี่มีศาลพญานาคนะครับ มีศาลพญานาคเพราะว่า ตอนสร้างสะพานแล้วก็มีอุบัติเหตุมีอุปสรรคอะไรเงี้ยเขาเลยมีการสร้างศาลเพื่อบวงสรวงพญานาคแห่งแม่น้ำโขงนะครับ เป็นตามความเชื่อนะฮะ นี่แม่น้ำโขงตรงนี้จะกว้างมากกว้างพอสมควรเหมือนกันนะครับ จริงๆด้านนู้นจะกว้างกว่านี้อีกแล้ว แต่ว่าด้านตรงเมืองเนี่ยระหว่างมุกดาหารกับสวรรณเขตเนี่ยอาจจะไม่กว้างเท่านี้ แต่ว่ามันจะไม่สะดวกในการทำสะพานเพราะว่า ถนนหนทางทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะแคบนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาต้องขยับออกมาจากห่างจากตัวเมืองแล้วสร้างสะพานนะฮะ นี่รถก็วิ่งผ่านสะพานไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าใช้เวลานานพอสมควรนะฮะเพราะสะพานค่อนข้างยาว สองข้างทางก็มีธงติดนะฮะ ก็อันนี้น่าจะเข้ามาในเขตของฝั่งลาวแล้วนะครับมีธงลาวติดอยู่ด้านนู้นที่เห็นไกลๆก็จะเป็นตัวเมือง สวนเขตนะครับ ของประเทศลาว หรือบางทีก็เรียกสปป.ลาวชื่อเต็มก็คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ นี้เริ่มมาถึงตัวฝั่งสังเกตว่าตลิ่งสูงนะครับแม่น้ำโขงเนี่ย จะตลิ่งสูงแต่บางทีช่วงหน้าน้ำน้ำก็ขึ้นมาถึงตลิ่งเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละหน้าเหมือนกัน ด้านนี้ก็มีชุมชนทางฝั่งลาวนะเดี๋ยวรถก็จะจอดนะฮะแล้วผู้โดยสารเนี่ยก็จะ ต้องไปผ่านพิธีกรรมนะฮะพิธีกรรมการเข้าเมืองของฝั่งลาวก็คือเอาพาสปอร์ตไปปั๊มตานะฮะ ก็ แล้วรถก็จะเวียนมารับอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็ให้ดูภาพไว้เป็น ข้อมูลการเดินทางครับสำหรับการข้ามไปฝั่งลาวจะเห็นภาพอันนี้บรรยากาศการข้ามสะพานมิตรภาพ แม่น้ำโขงที่ จังหวัดมุกดาหารข้ามไปสวรรณเขตประเทศลาวครับผม